พี่น้องประชาชนนะคะหลายๆท่านนะคะก็ร่วมส่งนายกอามค่ะแม้กายและวิญญาณจำจากลานะคะแต่ความดีที่กระทำไม่ได้จากไปไหนค่ะหลายภาคส่วนค่ะได้เดินทางส่งนายกอามนะคะในพิธีพระราชทานเพลิงศพของอำเภอ รือเสาะนะคะจังหวัดนราธิวาสค่ะ
รือเสาะค่ะ
ที่หอประชุมโรงเรียนอนุบาลรือเสาะอำเภอรือเสาะจังหวัดนราธิวาส นายชาดาไทยเศรษฐ์อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นประธานในพิธีพระราชทานเพลิงศพนายวิเชษฐ์ไทยทองนุ่มนายกเทศมนตรีตำบลรือเสาะหรือว่านายกอามนะคะพร้อมด้วยว่าที่ร้อยตรีตระกูลโทธามผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสเป็นผู้ประกอบพิธีทางศาสนาพุทธโดยมีรองเจ้าคณะภาคสิบแปดเจ้าอาวาสวัดตานีนรสโมสรเป็นประธานฝ่ายสงฆ์และหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นผู้นำศาสนาภาคเอกชนและพี่น้องประชาชนไทยพุทธไทยมุสลิมร่วมไว้อาลัยต่อการจากไปของผู้เสียชีวิตค่ะบรรยากาศนะคะก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้าซึ่งนายกอามก็เป็นที่รักใคร่ของคนในพื้นที่เป็นอย่างมากเป็นผู้ที่ทำคุณประโยชน์แล้วก็ให้ความช่วยเหลือสังคมอย่างต่อเนื่องค่ะแม้จะล่วงลับแต่ด้วยความดีที่อุทิศตนเพื่อประโยชน์ส่วนรวมก็ทำมาตลอดจะคงอยู่มิหายไปไหนค่ะ
ในการนี้ค่ะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานเพลิงศพนายวิเชษฐ์ไทยทองนุ่มนายกเทศมนตรีตำบลรือเสาะโดยเจ้าหน้าที่เชิญกล่องเพลิงพระราชทานวางเบื้องหน้าหีบศพจากนั้นครอบครัวอ่านหมายรับสั่งสำนักพระราชวังกล่าวสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณพร้อมอ่านประวัติผู้วายชนจากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสทอดผ้าบังสกุลและนำผู้ร่วมพิธีวางดอกไม้จันทร์เพื่อส่งผู้ล่วงลับกลับสู่สวงสวรรค์จากนั้นเคลื่อนศพไปฌาปนกิจที่เมรุวัดไทโรจน์ประชารามนราธิวาสค่ะ